สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ช่องเสี่ยอาร์ม JO1 Official นะครับผม วันนี้นะครับผมอิหล่านะครับได้เดินทางนะครับไปแสดงงาน ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับผม ที่ห้างวิสโก้เนาะ เป็นโปรเจกต์ร่วมกับเถ้าแก่น้อยนะครับผมของอิหล่าเนาะนะครับ ตอนนี้อิหล่าน่าจะถึงโคราชตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ก็เห็นพ่อเอก ไลฟ์สดแล้วนะครับผมว่าเช้านี้ที่โคราชเนาะนะครับ เห็นคร่าวๆว่าจะเริ่มแสดงประมาณบ่าย 2นะครับผมตอนนี้ก็บ่าย 1เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้ววันนี้นะครับทีมงานไทรถแห่นะครับ มีทั้งพี่ชงและพี่ลูกแก้วนะครับผมจะเข้าไปหาอิหล่าเนาะส่วนพี่ลูกแก้วก็จะมีของไปฝาก อิหล่าด้วยนะครับผมก็เดี๋ยว จะมาลองโทรถามกันนะครับ รับบ่เนาะนี่เดี๋ยวโทรหา อาจารย์ชงก่อนอาจารย์ชงไม่แน่ใจว่าน่าจะกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับผมอยากไปนะครับ นี่สวัสดีครับพี่ชง
เออ
เป็นไงเป็นไงนี่
เดี๋ยวจะไปหาทีมงานเครื่องเสียงก่อนเอาบัส
ถึงไหนแล้วดูหน้างานหน่อยไหนดู
นี่ตอนนี้อยู่ทางเขาอยู่เดินไปข้างหลัง
ตอนนี้
เดี๋ยวจะโทรหานี่ก่อนอาร์มเดี๋ยวโทรหาไอ้ พนักงานเครื่องเสียงก่อน
ตอนนี้พี่ชงเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงเรียบร้อยแล้ว โอเคโอเค รายงานสถานการณ์สดด้วยเด้อกับติดตามช่อง ชงไทรถแห่ได้ด้วยนะครับผม
ครับ เดี๋ยวโทรหาก่อนอาร์ม
โอเค ครับก็ พี่ชงนะครับก็ ถึงหน้างานแล้วเนาะ ก็ต้องรอติดตามนะครับ พี่ชงเหมือนจะมีไลฟ์สดด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังวิธีเข้างานอยู่นะครับเดี๋ยวท้องถามพี่ลูกแก้วนะครับ ผมเดี๋ยวถามพี่ลูกแก้วดู ว่าพี่ลูกแก้ว ถึงไหนแล้ว <laughs> นะครับ ก็สักพักนึงก็ได้ทักถามแล้วนะครับว่า ออกมาแล้วนะครับ ผมก็เดี๋ยวจะลองโทรถามดูรับมาเนาะนี่เหมือนขับรถอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงเป็นไงถึงไหนแล้วใกล้ถึงยัง
ยังเลยยังเลยฝนตกฝนตก
โอ้ฝนตกเนาะ คุณทำไมไม่ออกมาเร็วๆกว่านี้
กำลังแบบ reload อยู่ reload อยู่
อ๋อ reload reload วันนี้มีอะไรมาให้ไอลา
อยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลัง
อ๋อเซอร์ไพรส์แน่นอนเซอร์ไพรส์แน่นอนเนาะ อีลาบอกอยากเจอพี่ลูกแก้วนะครับ จัดให้เนาะนี่
ไปหาแน่นอนเลย
เออ หาแน่นอน โอเคโอเค เดินทางปลอดภัยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ก็นะครับก็ ไปรับชมนะครับคลิปของทั้งสองช่องนี้ได้นะครับณตอนนี้น่าจะมีสองคนนะครับที่เดินทางมาถ่ายอีหลาที่ วิสโก้โคราชเนาะนะครับ ก็ส่วนผมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านแพงเนาะ พอดีมาแวะกินข้าวนะครับ อยู่ร้านอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ อยู่ใกล้ๆโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมตอนนี้ ช่วงนี้ก็จะนอนน้อยหน่อยนะครับผมก็นั่งแก้งานแก้อะไรกันนะครับ ช่วยบอสโจนะครับผม <laughs> แล้วก็ผมก็พยายามจะทำคลิปให้พี่น้องดูเรื่อยๆเนาะแต่ว่าก็ ช่วงนี้ก็จะเน้นทำงานซะส่วนใหญ่กว่านะครับ ก็เดี๋ยวจะทำถ่ายคลิปถ่ายอะไรให้พี่น้องดูเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผม ก็ฝากพี่น้องเนาะคอยให้กำลังใจนะครับ แล้วก็อีหลาวันนี้ทำการแสดงเห็นว่าบอสโจ ก็น่าจะไปหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม แต่ว่าก็ฝากพี่น้องเนาะรอดูก็เห็น ซอบีแม่พญาก็ไปนะครับผมผู้จัดการมะเดี่ยวก็ไปนะครับ ก็ฝากพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจนะครับผม ส่วนผมนะครับก็จะรออยู่ที่บ้านแพงเนาะเดี๋ยวอีหลาเสร็จทางนู้นก็จะได้มาก็ฝาก ทีมงานไทรถแห่ดูแลอีหลาเป็นอย่างดีนะครับ ผมอยากไปมากๆนะครับ องครักษ์ อีหลาเนาะพวกผมสองคน แต่ว่า ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เดี๋ยวรออยู่นี่เนาะเพราะว่าเดินทางปุ๊บเราก็ต้องตีขึ้นมา เพราะว่าวันนี้มีถ่าย present นะครับผมของ เวทีนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมช่วยอีหลา ช่วยบอสโจนะครับ ช่วยบอสโจ แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงช่วยด้วยใจนะครับ ช่วยด้วยใจจริง ๆนะครับ ผมไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรนะครับ ผม เดี๋ยวท่านก็จะได้เห็นหลายๆอย่างนะครับต่อก็มีที่ทำไปบ้างแล้วก็คือโปสเตอร์ ก็อันนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็ทำVTR เนาะของบอสโจนะครับ อยู่ในคลิปช่องเสี่ยเอ็มนะครับผมอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของผมเนาะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าทั้งจอย LED อะไรเงี้ยจะ บอสก็สั่งมาแล้วแหละครับ เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยทำนะครับ ผมก็อีกไม่กี่วันเนาะก็จะเร่งให้เต็มที่นะครับ ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจเนาะครับผมอาจจะลงคลิปน้อยแต่ 100% แน่นอนนะครับผม ลงคลิปน้อยแต่ 100% นะครับ ตอนนี้บรรยากาศพายุเข้าอีกแล้ว ฝนตกอีกแล้วนะครับ พี่น้องโอ้ยเนาะนี่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ที่โกสุมเพราะว่าอยากให้สถานที่มันแห้งนะครับ เห็นว่า อีกไม่นานก็จะได้มาตั้งเวทีที่ตรงที่จัดงานแล้วนะครับผม พี่น้องนะครับก็ท่านใดนะครับ ว่างจากภารกิจเนาะหรือว่ามาได้ก็ มาเจอกันนะครับผมที่ สนามกีฬากลางเนาะ บ้านแพงนะครับผม ที่เก่าที่เดิมพี่น้อง ฝากพี่น้องนะครับผม มาให้กำลังใจนะครับ ส่วนใครมาไม่ได้ ก็เข้าไปที่แอปสีฟ้าได้นะครับผม 149 เนาะ พี่น้องเนาะนะครับ ก็วันนี้ก็มาทำคลิปให้ดูนะครับ ว่าโทรหาพี่ลูกแก้ว โทรหาพี่ชงเนาะนะครับผม พี่ลูกแก้วเขาก็มีของขวัญอะไรจะให้อิหล่าด้วยนะครับ แหม ก็ต้องรอติดตามอีกแล้วนะครับผม ก็ฝากพี่ๆ ทีมงานเนาะ ไทรถแห่นะครับ ดูแลอิหล่าเนาะ แต่ว่าแทนองครักษ์คนนี้ <laughs> ปกติองครักษ์สองคนก็จะไปครับ งานนอกงานในเนาะพี่น้อง แต่ว่าวันนี้ก็ติดภารกิจก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็เต็มที่คือเก่านั่นแหละครับพี่น้อง วันนี้ก็เดี๋ยวรอช่วยอยู่ที่โดมนะครับ เดี๋ยวรอถ่ายอยู่ที่โดมรอเนาะนะครับ ส่วนทางนู้น โอ้โห เห็นพี่ชงขึ้นไลฟ์แป๊บเดียว โอ้ย พี่น้องให้กำลังใจกันเยอะนะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับผม <laughs> สำหรับผมแล้วนะครับ พี่ๆ ทีมงานทุกคนนะครับ ไม่มีใครเป็นลูกน้องนะครับผม ผมคิดว่าเขาเป็นพี่เป็นน้องของผมอีกคนหนึ่ง อีกท่านหนึ่ง หรือว่าทุกท่านเลยนะครับ เป็นเหมือนพี่เป็นเหมือนน้องกันเลยนะครับ ผมไม่ได้คิดว่าเฮ้ย เราเป็นบอสใหญ่ เราจะนู่นนี่นั่น ไม่ครับ ผมคิดว่าเขาเป็นเหมือนครอบครัวหนึ่งนะครับ การบริหารของผมไทรถแห่นะครับ เป็นแบบครอบครัวเนาะ ก็เอาไว้เดี๋ยวผมทำคลิปให้ชมนะครับ ว่าเล่าเกี่ยวกับไทรถแห่นะครับผม ก็รอพี่น้องติดตามเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ให้กำลังใจอิหล่าเนาะเยอะๆ นะครับผม แล้วก็กำลังใจน้องคนนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องนะครับ ปังๆ รวยๆ เนาะ ให้มันหมานนะครับผม ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ